มาครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ครับเม้งพามาชมครับสารครอบครัวครับ พี พี วี เจ็ดที่นั่งครับยอดนิยมอึดถึกทนนะครับมาพร้อมกับราคาเพียงแค่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ กับ Toyota ครับ Fortuner นะครับ สองจุดสี่ วี คันนี้ครับเป็นตัวทุยได้ขับสองครับรถปี สองพันสิบหก นะครับรถบ้านมือเดียวครับลูกค้าท่านเก่านำมา turn ครับสิ่งที่ได้มาคันนี้ครับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันแล้วครับมามาพร้อมกับยางปีใหม่แล้วนะครับภายในครับสภาพเบาะเดิมสวยเดิมนะครับเบาะปรับคู่หน้าเป็นงานไฟฟ้านะครับคอนโซลด้านหน้าครับสภาพเดิมสวยเลยมีแผนที่นำทางถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหาครับรถครอบครัวนะครับ พี พี วี เจ็ดที่นั่งไว้ใช้งานครับคันนี้ผมบอกแล้วคุ้มค่าคุ้มค่าห้ามพลาดรับชมดูคลิปนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่สนใจรถมือสองทุกคนทุกทุกท่านนะครับกลับมาพบกับช่องครับส่วนรถเข้าใหม่นะครับกับทางเม้งเพชรยนต์ครับกันอีกเช่นเคยนะครับกลับมาพบกับเม้งครับกันอีกครั้งนะครับที่โกดังสามครับรถของทางสักกันใหญ่ครับบริษัทพยนต์นะครับที่ตั้งบริษัทครับอยู่ตรงซอยศรีไทยหกสิบแปดนะครับแยกหนึ่งมินบุรีกรุงเทพมหานครนะครับคลังรถมือสองครับที่ใหญ่ที่สุดในย่านมินบุรีครับวันนี้ด้านหน้าครับผมเอาใจใส่และครอบครัวครับ พี พี วี เจ็ดที่นั่งนะครับในราคาครับประหยัดจับต้องได้นะครับมาพร้อมกับราคาผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ กับ Toyota ครับ Fortuner นะครับ สองจุดสี่ วี คันนี้เป็นตัวทุยได้ขับสองครับรถปี สองพันสิบหก ครับได้เป็นงานสีบรอนซ์เงินนะครับแล้วคันนี้ครับเป็นรถลูกค้าท่านเก่านะครับนำมา turn ครับรถบ้านมือเดียวสภาพเดิมสวยเลยสิ่งที่ได้มานะครับรุ่นนี้ของตัวนี้ไปโฉมหน้าของตัวคุกกี้ของตัวไฟหน้าที่ได้มาเป็นงานไฟเวกเตอร์ของตัวหลอดลูกแก้ว แอล อี ดี นะครับมี daytime นะครับของตัว แอล อี ดี ที่เป็นงานไฟของตัว แอล อี ดี ห้าหลอดเรียงนะครับอาจารย์ด้านหน้าครับตัวนี้เป็นงานโฉมใหม่ของตัวรุ่นที่เป็นปี สิบหก ขึ้นมาแล้วนะครับไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าท่านเก่านะครับติดตั้งงานสเกิร์ตรอบคันให้นะครับ ในส่วนตรงงานไฟตัดหมอกนะครับทั้งสองฝั่งยังสภาพเดิมใสๆนะครับเลขทะเบียนนะครับห้ากไก่คควายสามสองห้าเก้าของกรุงเทพมหานครนะครับจำเลขทะเบียนสวยๆคันนี้ไว้เลยนะครับแล้วโทรหาผมได้เลยนะครับเซลเม้งที่เบอร์ศูนย์สี่หนึ่งสี่หกหกศูนย์สองสามนะครับเบอร์โทรนี้นะครับ add ไลน์นะครับทักเข้าสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือเงื่อนไขการทำไฟแนนซ์ครับกับทางผมก่อนเลยนะครับ เครื่องยนต์เทมานะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ วี คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับรหัสเครื่อง สอง จี ดี เอฟ ที วี นะครับแรงม้าที่ให้มาหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับแรงบิดครับสูงสุดถึงสี่ร้อยนิวตันเมตรสภาพครับคันนี้นะครับคือรถบ้านมือเดียวนะครับลูกค้าท่านเก่านำมา turn ให้ดูเรือสังคมนะครับของตัวงานฝาโปรงด้านหน้าทั้งสองฝั่งยังสภาพเดิมสวยนะครับในราคาเพียงแค่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ได้รถครับครอบครัว พี วี เจ็ดที่นั่งเจ็ดไปใช้งานในครอบครัวนะครับต่อมาให้ดูผิวพรรณของตัวงานด้านหน้านะครับคันนี้นะครับจะแทบจะไม่มีริ้วรอยนะครับสะเก็ดหินนะครับหรือรอยลักยิ้มเลยนะครับติดตั้งงานกระสเกิร์ตรอบคันครับออกแบบให้ดูดุดันมากขึ้นนะครับคิ้วโบกซุ้มล้อทั้งสี่ล้อตัดด้วยงานที่เป็นสีดำแล้วนะครับ ล้อแม็กครับ สิบแปด นิ้วนะครับเงาเดิมๆนะครับจากโรงงานคันนี้นะครับมัดมาบอกยางบิสบิสโตนนะครับโทษทีนะครับเป็นยางครับปี สองพันนะครับยี่สิบสองนะครับและยางปี ยี่สิบสองนะครับแต่ถ้าลูกค้ามาดูรายละเอียดตัวหน้ายางรู้สึกว่าหน้ายางครับปีเก่าเกินไปนะครับหรือว่าดอกยางรู้สึกว่าสึกออกไปนะครับผมต้องการเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับระบบเบรกดิสทั้งสี่ล้อนะครับมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับให้ดูสภาพโช้คด้านหน้านะครับนี้อาจจะมีการครับเปลี่ยนโช้คด้านหน้ามานะครับแต่คันนี้นะครับเป็นโช้คยี่ห้อดีนะครับนะครับยี่ห้อดีนะครับไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันโช้คซึมล้อพลาสติกนะครับไม่มีรอยแตกหักอาจจะมีคราบเศษฝุ่นนะครับรถแรกเข้าที่ต้องทำการปรับเก็บรายละเอียดของตัวงานช่วงล่างครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะครับเราทำการ เก็บงานให้หมดนะครับแล้วก็ตรวจสอบนะครับเช็คระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับไล่มาให้ดูผิวพรรณของตัวงานด้านข้างสภาพบางๆนะครับเดิมๆนะครับกระจกแท้เดิมนะครับจากโรงงานภาษีพรบคันนี้ปลดถึงปีหน้านะครับเดือนมีนาคมวันที่เจ็ดนะครับ จอข้างครับเป็นงานสีเดียวตัวรถปรับพับไฟฟ้านะครับมีงานไฟเลี้ยวตัวเรียบร้อยลูกค้าท่านเก่าติดตั้งงานกระสายให้ด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้การดีไซน์ของตัวด้านข้างจะตัดด้วยงานโครเมียมด้ามจับงานด้านหน้าแผงประตูเป็นระบบของตัวกุญแจ keyless smart ที่เรียบร้อยนะครับ กระจกแท้เดิมนะครับจากศูนย์โตโยต้าเป็น acoustic glass ซับเสียงสองชั้นให้เรียบร้อยทั้งคันแล้วนะครับระบบออโต้ลาคันคันนี้ครับมีให้เรียบร้อยนะครับภายในนะครับของเจ้าตัว Fortuner นะครับของตัว สองจุดสี่ วี นี้ครับได้เป็นงานเบาะหนังนะครับเบาะเป็นงานสีน้ำตาลสภาพเบาะเดิมสวยนะครับคันนี้ถือว่าลูกค้าท่านเก่าดูแลรักษาอย่างดีเลยนะครับเบาะประคุณครับคู่หน้าเป็นงานไฟฟ้านะครับงานพรมมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ไม่ต้องทำการติดตั้งงานพรมเพิ่มคู่มือของการใช้งานคันนี้มีให้ครบเลยไม่ว่าจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับแผนที่นำทางคันนี้ครับมีให้แล้วพร้อมกล้องบันทึกด้านหน้านะครับคันนี้มีให้ครบเลยนะครับออปชั่นเพิ่มเติมนะครับไม่ต้องการซื้อเพิ่มนะครับ โครงสร้างหลักๆเลยของการดูปัจจัยหลักของตัวรถมือสองครับผมทำการแกะให้ดูนะครับแบบละเอียดนะครับเหมือนลูกค้ารับชมนี้ที่ทางบริษัทรถยนต์ครับล้อสภาพเป็นอาร์คด้านบนนะครับ ไม่มีเรื่องของการตัดต่อหรือการเคาะงานของตัวโครงสร้างนะครับงานเสา บี นะครับด้านข้างนะครับหัวน็อตไม่มีการแกะหรือการขยับทางด้านบนและก็ด้านข้างนะครับงานโครงสร้างเสา A นะครับหัวน็อตไม่มีการแกะหรือการขยับซอกด้านในของตัวฮอนหัวน็อตนะครับคันนี้นะครับสภาพเดิมสวยเลยนะครับก็จะลดลงจะได้เป็นงานออโต้ทั้งสี่บานแล้วนะครับงาน tweeter มีให้ด้ามจับขึ้นครับลงสะดวกสบายมีให้ทั้งสองฝั่งนะครับ ต่อมาไล่ให้ดูนะครับตะเข็บซิลิโคนด้านข้างแผงประตูทุกยางขอบประตูนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหรือรอยเปื่อยนะครับถือว่าคันนี้ครับได้ราคาสุดคุ้มเลยเพียงแค่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถสายครอบครัวไว้ใช้งานในครอบครัวครับเจ็ดที่นั่งคันนี้นะครับอึดถึกทนอยู่แล้วนะครับต่อมาไล่เรียงให้ดูงานแผงประตูด้านหลังนะครับภายในนะครับสภาพเดิมเลยนะครับสภาพเบาะเดิมๆสวยๆเบาะทำการทำการปรับพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับคันนี้นะครับขออนุญาตทำการปรับพับไปดูนะครับ หกสิบ สี่สิบ ดึงขึ้นไปงานพรมมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพของตัวงาน headroom นะครับสภาพสวยเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นงาน Air Auto ระบบไฟตรงกลางนะครับเป็น แอล อี ดี ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาครับผมไล่ให้ดูนะครับในส่วนของตัวงานนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการปรับ ในส่วนของตัวงานเบาะด้านหน้านิดนึงนะครับ เบาะปรับด้านหน้านิดนึงนะครับ เพื่อทำการให้ดูรายละเอียดของตรงงานเบาะแถวนะครับสองนะครับด้านหลังนะครับว่านะครับสามารถทำการนะครับปรับพับม้วนขึ้นไปได้ที่พักแขนนะครับมีให้ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับ ต่อมาให้ดูนะครับสภาพเบาะนะครับเดิมๆงานพรมมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีนะครับในส่วนของตรงงาน ยู เอส บี นะครับไว้ใช้งานนะครับติดตั้งเพิ่มมานะครับสองพอร์ต Power Rate สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แล้วก็ไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับด้านหลังไว้ใช้งานนะครับสภาพเบาะถือว่าเดิมสวยเลยนะครับไม่ช้ำนะครับอันนี้โครงสร้างด้านหลังนะครับสภาพเดิมสภาพเป็นอาร์คเดิมนะครับงานเสาซีนะครับด้านข้างนะครับให้ดูนะครับไม่มีรอยของการตัดต่อนะครับ ของเราครับพี่ยนต์นะครับเราเปิดมา ยี่สิบห้า ปีนะครับรถทุกคันของเรานะครับคัดเกรด A นะครับเรามีทีมงานจัดซื้อนะครับที่มีประสบการณ์นะครับมากกว่าครับ ยี่สิบ ปีนะครับในการสรรหาและคุณภาพเกรด A ตรงนี้เข้ามานะครับเรามีมาตรฐานของทางบริษัท Inspection ของทางบริษัทชิคเข้าตรวจสอบโครงสร้างของตัวรถครับให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะครับลูกค้านะครับสบายใจได้เชื่อใจได้ที่ทางเม้งพยนต์นะครับต่อมาไล่ดูงานแม็กด้านหลังนะครับสภาพแม็กสวยเดิมเลยนะครับคันนี้ไม่มีรถบาดเลยนะครับโครงสร้างด้านในนะครับไม่มีรอยคราบสนิมนะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ให้เรียบร้อยแล้วนะครับฝาท้ายเป็นงานไฟฟ้านะครับสภาพของตัวด้านหลังสภาพเดิมนะครับ งานสปอยเลอร์ด้านบนนะครับมีให้แล้วก็ไฟเบรกที่สามนะครับฝาท้ายเป็นงานไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ ด้านหลังของตัวงานแถวสามของตัว Fortuner นะครับคันนี้จะทำการปรับพับขึ้นไปออกด้านข้างนะครับคันนี้สภาพของตัวงานพรมด้านหลังครับคันนี้ปูให้รอบคันแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดประแจนะครับแม่แรงนะครับด้านข้างมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับสภาพของตัวงานนะครับหลังคานะครับไม่มีรอยเลยนะครับแอร์คอนโซลมีให้สามโซนไม่ว่าจะเป็นโซนด้านหน้านะครับตรงกลางแถวสองแล้วก็ด้านหลังของตัวแถวสามมีช่องแอร์ให้เรียบร้อยนะครับไฟคอนโซลด้านหลังครับเปลี่ยนเป็นงาน แอล อี ดี ให้เรียบร้อยแล้วนะครับฝาท้ายนะครับไปดูนะครับหัวน็อตไม่มีการแกะหรือการขยับของตรงงานหัวน็อตนะครับกระบอกโช้คสภาพเดิมนะครับด้านท้ายเดิมๆนะครับไม่มีการชนโครงสร้างนะครับซีเดิมๆนะครับด้านหลังเป็นงานซีเดิมๆฝาท้ายไฟฟ้านะครับเรียบร้อยนะครับผิวพรรณฝั่งขวานะครับไล่ดีให้ดูนะครับสภาพผิวพรรณฝั่งขวาสภาพเดิมนะครับ ด้านหลังต้องเทียบทีนะครับคันนี้จะได้เป็นงานเบรกดัมนะครับคันนี้จะยังไม่ใช่งานเบรกดิสทั้งสี่ล้อด้านหน้าเป็นงานเบรกดิสด้านหลังเป็นงานเบรกดัมรุ่นของตัวปีสองพันสิบหกนะครับ รอยแค่ซีโครงสร้างนะครับให้ดูนิ้วรอยนะครับไม่มีคราบสนิมเลยนะครับซุ้มล้อพลาสติกนะครับไม่มีรอยแตกหักนะครับชาไปเลยด้านข้างทั้งสองฝั่งยังสภาพเดิมนะครับไม่มีรอยแตกเลยนะครับด้านหลังแผงประตูนะครับสวยเดิมนะครับคันนี้ไม่มีริ้วรอยนะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำเราคงมีให้เรียบร้อยสภาพเบาะเดิมๆนะครับตึงๆสวยๆสปอตเป็นอาร์คนะครับด้านบนนะครับไม่มีรอยของการตัดต่อหรือการเคาะงานนะครับเดี๋ยวต่อมาพามาดูในส่วนของตัวงานภายในนะครับระบบของตัวแผงประตูด้านหน้าเป็น smart key เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนตรงงานโครงสร้างเสา A ฝั่งขวานะครับหัวน็อตด้านในไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับของตัวงานหัวน็อตนะครับงานเสา B นะครับด้านบนหัวน็อตสภาพเดิม ด้านล่างนะครับหัวน็อตไม่มีการแกะหรือการขยับสติ๊กเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบเหมือนเดิมสปอตเป็น arc นะครับของตัวโครงสร้างด้านหน้าแผงประตูนะครับไม่มีการเคาะงานหรือการตัดต่อของตัวงานโครงสร้างนะครับหมอปรับนะครับเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยและแปดทิศทางนะครับเดี๋ยวต่อมาผมพามาดูนะครับในส่วนตรงงานภายใน ถือว่าคันนี้ครับคอนโซลด้านในสภาพสวยเดิมเลยนะครับกุญแจ keyless นะครับเป็นรีโมทแล้วนะครับ ผมมีให้สองดอกนะครับแล้วก็ระบบของการเปิดฝาท้ายนะครับทำว่าทำการเปิดได้สามวิธีนะครับสั่งการด้วยรีโมทนะครับหรือเปิดทางปุ่มฝาท้าย และก็จะมีปุ่มของการเปิดสั่งการด้วยระบบฝาท้ายคอนโซลด้านหน้านะครับด้านฝั่งขวาไฟด้านหน้านะครับปรับได้ห้าระดับนะครับแล้วก็ฝากระโปรงด้านล่างครับฝาถังน้ำมันเปิดจากทางด้านล่างนะครับให้ดูนะครับการเร่งนะครับเบรก นะครับไม่มีคราบสนิมนะครับ ในส่วนตรงปุ่ม Engine นะครับคันนี้นะครับอยู่ด้านขวามือนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำการให้ดูขออนุญาตทำการเปิดนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับขอรับแอร์นิดนึงนะครับหน้าจอดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าจอเลขไมล์คันนี้อาจจะอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบห้า กิโลนะครับแต่รถรถของ Toyota เขาอึดถึกทนอยู่แล้วนะครับนี่เรื่องของตัวเครื่องยนต์วิ่งได้ไปหลายกิโลนะครับถ้าเฉลี่ยกับรถครับประมาณแปดปีใช้งานประมาณ สองหมื่น กิโลนะครับต้นๆต่อปีถือว่าไม่ได้เยอะมากเกินไปเลยนะครับวัสดุของตัวพวงมาลัยนะครับตัดด้วยงานลายไม้ด้านบนนะครับ หน้าจอนะครับออกแบบดีไซน์คันนี้นะครับถือว่าออกแบบดีไซน์ได้สวยเลยนะครับระบบ Paddle Shift เล่นเกียร์มือนะครับมีให้นะครับฝั่งขวาเช็ค onboard ของตัวการปรับเซตของตัวหน้าจอด้านหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นระบบของตัวเครื่องเสียงนะครับการปรับ trip A นะครับ trip B อัตราการเฉลี่ยการ reset นะครับมีให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับระบบไฟหน้าออโต้ให้เรียบร้อยฝั่งซ้ายระบบของตัว Entertainment เครื่องเสียงเชื่อมต่อบลูทูธสั่งการด้วยเสียงรับสายวางสายคันนี้นะครับมีให้พอระบบของตัวความปลอดภัยครับแอร์แบ็กคันนี้ครับมีให้รอบคันแล้วนะครับถึงเจ็ดจุดนะครับ ระบบของตัว cruise control ล็อกความเร็วนะครับคันนี้มีล็อกความเร็วให้เรียบร้อยแล้วนะครับพวงมาลัยนะครับปรับได้นะครับสี่ทิศทางดึงขึ้นดึงลงนะครับแล้วก็จะมีที่วางขวดน้ำแก้วน้ำด้านข้างให้ทั้งสองฝั่งนะครับหน้าจอทัชสกรีนคันนี้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธนะครับแล้วก็มีแผนที่นำทางแต่ผมทำการถอด เอส ดี card นี้อันนี้ออกไปนะครับหน้าจอกล้องมองหลังมีให้เรียบร้อยชัดๆเลยนะครับคันนี้ระบบแอร์ครับเป็นงานออโต้เรียบร้อยหน้าจอดิจิตอลที่บอกอุณหภูมิของตัวแอร์แล้วก็ speed ของตัวพัดลม Power Outlet นะครับมีให้หนึ่งพอร์ตแล้วก็พอร์ตสาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ระบบของตัวกันการลื่นไถลนะครับมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับตรงกลางพร้อมงานฝาปิดนะครับ ตัดด้วยงานคอนโซลที่เป็นงานลายไม้นะครับเกียร์จะเป็นเกียร์ที่เป็น sequential อัตโนมัติครับที่เป็นหก speed นะครับเล่นเกียร์ระบบ manual ได้นะครับหรือสามารถทำการปรับระบบของตัวเกียร์ผ่านทาง Paddle Shift ได้นะครับระบบ Eco Mode การใช้งานครับนี้ทีนี้มีให้แล้วก็ Power Mode มีให้เบรกตึงมือเอกลักษณ์ของตัว Fortuner นะครับจะเป็นงานเบรกตึงมือนะครับตึงๆมือเลยนะครับวัสดุตรงกลางนะครับของตัวที่พักแขนสภาพสวยเดิมเลยนะครับอยู่บล็อกตรงกลางมีให้คอนโซลด้านหน้าจะเป็นงานวัสดุของตรงงานหนังหุ้มนะครับด้านในจะมีช่องใส่ของพร้อมตัว cool box ทองความเย็นเดียวกับตัวแอร์นะครับเกลิ้นชัก ยังใช้งานได้ปกติเลยนะครับคู่มือของการใช้งานครับคันนี้มีให้ครบเลยนะครับแต่ราคาเพียงแค่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้รถครอบครัวนะครับสายยอดนิยมนะครับอึดถึกทนไว้ใช้งานคันนี้นะครับกล้องที่ด้านหน้าครับที่บอกไปนะครับมีให้เรียบร้อยนะครับที่ใส่แว่นตาไฟคอนโซลของตัวด้านหน้าเป็นงาน แอล อี ดี และนะครับแผงบังแดดด้านข้างนะครับได้ไฟเป็นงานออโต้นะครับรู้สึกว่าทั้งสองฝั่งเลยนะครับเดี๋ยวผมพานะครับไปชมนะครับในส่วนของตัวห้องเครื่องด้านหน้านะครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับของรถปี สองพันสิบหก ผมต้องไล่ก่อนเลยนะครับของเราเป็นเกรดเรื่อยใหญ่นะครับลูกค้าที่มีเครดิตรับไปเลยดอกเบี้ยณตอนนี้เริ่มต้น สี่ ปีนะครับ สองจุดเก้าเก้า นะครับถ้าเป็นนะครับห้าปีจะอยู่ที่ สามจุดสองเก้า นะครับถ้าเป็น หก ปีจะอยู่ที่ สี่จุดสองเก้า เจ็ด ปีครับอยู่ที่ สี่จุดเก้าเก้า เรทจะแตกต่างรุ่นของตัวรถปี สองพันสิบแปด ขึ้นไปคันนี้ฟรีดาวน์ตกผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับได้รถครอบครัวนะครับสายใช้งานอึดถึกทนคันนี้นะครับไปเลยนะครับต่อมานะครับผมพามาชมนะครับในส่วนของตัวห้องเครื่องด้านหน้านะครับคันนี้ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ ดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะครับเครื่อง สอง จี ดี เอฟ ที วี สี่สูบ สิบหก วาล์ว หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่มานะครับพร้อมกับแรงบิดครับสูงสุดถึง สี่ร้อย นิวตันเมตร สภาพเครื่องยนต์นะครับนี่คือสภาพแรกเข้ายังไม่ทำการนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือเก็บรายละเอียดตรงงานนะครับทุกอย่างผมทำการเก็บให้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบของตัวสายพาน timing นะครับคันนี้ผมทำการเปลี่ยนใหม่ให้นะครับอาจจะมีรอบชักของตัวสายพานที่อาจจะมีการหย่อนนิดนึงครับแต่สภาพเครื่องยนต์นะครับสภาพเดิมนะครับไม่มีรอยเสื่อมรั่วนะครับของตัวน้ำมันเครื่องฝาครอบเครื่องไม่มีรอยถลอกนะครับ ปัจจัยหลักของการดูงานโครงสร้างด้านหน้าครับมีกันสามจุดครับงานฝั่งซ้ายจุดแรกครับฝากระโปรงสภาพเดิมนะครับแก้มในซอกเดิมซีเดิมนะครับสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบ nameplate เดิมโตโยต้านะครับให้ดูแก้มฝั่งซ้ายไม่มีคดไม่มีงอมีการตัดต่อนะครับจุดที่สองนะครับคือคันด้านหน้านะครับไปดูโครงสร้างสภาพเดิมนะครับไม่มีคดไม่มีงอหรือการชนโครงสร้างนะครับงานฝั่งขวานะครับ scuff plate โตโยต้าต้องอยู่เดิมนะครับระบบชุดเบรก เอ บี เอส ครับไม่มีคราบสนิมระดับของตัวน้ำมันเบรกยังสภาพเดิมนะครับเดี๋ยวก็ส่งมอบนะครับผมทำการนะครับเก็บรายตรงงานให้นะครับให้ดูงานฝากระโปรงนะครับสภาพฝากระโปรงเดิมนะครับไม่มีบุบนะครับสติ๊กเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบเลยนะครับ ให้ดูสภาพของตัวงานฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยนะครับของการข้องานตะเข็บซิลิโคนด้านบน ครับสภาพเดิมนะครับ เดี๋ยวก็ส่งมอบนะครับผมทำการเก็บรายตัวงานนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะครับ เก็บงานเบาะนะครับ แล้วก็ตรวจสอบเช็คระบบเครื่องยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบตัวชุดสายพานนะครับ ระบบแอร์นะครับ แล้วก็ขัดริ้วรอยงานทั้งหมดนะครับ ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับ เรามี warranty ครับดูแลหลังขายครับ สามสิบ วัน เกี่ยวกับระบบตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ระบบเกียร์นะครับ สี่ ระบบดูแลลูกค้าสวิตนะครับหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับหรือกำลังหารถครอบครัวสาย พี พี วี เจ็ดที่นั่งอึดถึกทนคันนี้ไว้ใช้งาน ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับราคาเพียงแค่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้รถสายครอบครัวไปใช้งานในครอบครัวตัวเจ็ดที่นั่งครับคันนี้นะครับถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับราคาผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับสามารถโทรหาผมได้เลยนะครับเซอร์เม้งที่เบอร์ศูนย์สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สามนะครับเบอร์โทรนี้ add ไลน์หาผมได้เลยครับเรามีบริการของการส่งเอกสารไฟแนนซ์ครับทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะอยู่นะครับในกรุงเทพครับหรือต่างจังหวัดเรามีบริการของการจัดส่งสไลด์ให้ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับทักเบอร์นะครับตามเบอร์ด้านล่างได้เลยครับก็จากนั้นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกับทางช่องส่วนรถเข้าใหม่ครับกับทางเม้งเพชรยนต์ครับเพื่อจะไปอัปเดตสวยๆคันถัดไปนะครับวันนี้ครับทางเม้งนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ